Why?
แต่ไม่ไหวก็นั่นแหละแต่ชาลีก็ happy ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะถ้าใครยังอยากพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็ดีใจด้วยมากๆขอบคุณทุกคนที่อยู่กันอย่าแบ่งแยกอย่าแบบว่าอะไรนะ
Charlie everyday น่ารัก อะไรนะ
อย่าแยกอย่าตีกันอย่าอะไรเนี่ยนะนี่คือสิ่งที่แบบผมปรารถนานะ
ทุกคน if my phone
ขอบคุณครับ
we
<laughs> น่ารัก
น่ารัก
เออ
Why?
<laughs> น่ารัก people ทุกคนบอกว่าน่ารักน่ารัก
CJ ชาลีสู้ๆ
สู้ๆน่ารักทุกๆวัน <laughs> กินเยอะตอนนี้คือบอกว่าแบบกินเยอะมากเลยแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมหยุดกินเยอะเกินมาได้นะครับก็รู้สึกดีมาก Today I'm eat โจกึมโจกึม
Today I want chicken.
อ่ะไม่โจกึมหรอกคือวันนี้ผมก็กินเยอะมากเลยแต่ว่า
I want dessert chicken, Charlie.
อืมอืม
I want dessert chicken.
อะไรวะผมโง่เพื่อนๆเขาพูดว่าอะไรนะ What slow please I'm stupid.
I want dessert chicken. ฉันอยากกินไก่
Chicken.
Yes.
Sorry ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะครับตัวผมนะครับผม
Your home.
โอ้ no no no
Why?
my chicken.
Yes.
No no no.
You can.
No no my chicken นะครับ
You
ขอเถอะไว้ชีวิตไก่ผมสัก4-5ตัวหน่อยนะครับ
Charlie,
Yeah.
chicken or me, your choice. Your chicken, your home chicken and me choice, please.
อืม I love you and love chicken. You okay? If you love me, you say okay. I love you and I love my chicken.
I want your home and chicken.
You say เลย You say เลย You want eat my chicken, yeah?
Yes.
ไปเชือดไก่ดีกว่าคืนนี้
I want dessert. We now we live finish today, live finish go.
And ชึก chicken แล้วก็ eat.
Yes. Oil, oil, oil. Oh, you can.
No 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 I'm saw ด้วง I'm saw ด้วง
But so okay, I'm okay, understand.
เออ
เข้าใจ Charlie.
เออเนี่ย
I want delivery food. I'm now
gamin การแสดงเหมือนชาลีนะ
หิวมากๆ
โอ้โหเนี่ยแล้วนี่ อะไรอ่ะนี่อะไรนี่เราเพิ่งกินกันไปเนี่ยฮะ
You and me together. I'm eat small size.
เอออืม
I want chicken.
อืม
Charlie, Charlie delivery food you order? You can order
Can.
for me.
Yes. Want something to eat.
My Charlie, listen my hotel number. You come. I'm wait. But your hand chicken and chicken together come, okay?
อืม
You alone, no, no. You hand chicken
อ่า
and together,
อืม
okay?
ตอนนี้แม่ไก่แม่งวิ่งไปนู่นแล้วนะครับผมกับลูกไก่อีก4ตัวนะครับ3 เดือนแล้วนะเพื่อนตั้งแต่วันที่16มกรานะครับคางแตกนะครับไม่หายนะครับไม่ใช่ไม่หายนะก็มันก็อักเสบนั่นแหละเพราะว่าไม่ได้ทายงทายามอะไรเงี้ย
Chicken.
No no chicken หรือว่าไอโอ
What? I'm จริงๆ I'm now จริงๆ Charlie, I'm here.
เออ
I'm here มากๆทุกคน
You want but your room you want turn on light again. เออ
I want chicken.
อืมแต่ก่อนนะไอ้มุกกินไก่นี่คือกูสวยทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมเวลาเขาเล่นมุกกินไก่ทีนี่คือกูตายแต่ก่อนนะจำได้ปะล่ะยิ่งไอตอนมาไทยแล้วบอกว่ายังไม่ได้กินไก่อ่ะโอ้โหขนลุกเลยพอเล่นมุกนี้ทีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมว่าการเข้าใจการเล่นมุกของแต่ละคนก็มันก็มีนะน่ารักน่ารักนะครับตัวผมก็ไม่อะไรหรอกตัวผมก็อดทนต่อเสียงด่าของเพื่อนๆที่แบบผมก็พูดตรงๆตรงนี้เลยกันไม่ค่อยชอบพูดแรงๆหรอกแต่เพื่อนๆที่แบบหลายคนที่ไม่ได้รู้อะไรเงี้ยแต่ความผิดก็ต้องยกให้แชร์กันไปนะครับตัวเขาด้วยที่ว่าอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการเล่นมุกแล้วทำให้คนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยไม่ว่าแล้วว่ากูเต็มเลยตอนนั้นอ่ะกูแทบตายเลยแม่งนั่งอ่านฉันอยากกินไก่เนี่ย
One day ฉันอยากกินไก่
ไอเพลงนั่นแหละ
ฉันอยากกินไก่ Charlie, you song.
โอ้โหซองกินไก่นะ
Yes, กินไก่
กินไก่ซอง
I'm จริงๆหิวหิวมากๆ
ไป
I want chicken. จริงๆ Charlie. <laughs>
เนี่ยเป็นแต่ก่อนกูตายแล้ว
ชาลีอยากกินไก่
เป็นแต่ก่อนกูตายแล้วเดี๋ยวนี้ดีหน่อยนะที่เพื่อนๆหลายคนก็เข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมกูเลยไม่ตายตอนนี้กูไม่ตายแล้วนะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่า เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะไปแปลหรือจะอะไรก็ไปนะก็คือรู้สึกว่าวันนี้ผมจะเริ่มปรับเหมือนที่ผมพูดตอนบ่ายไปแล้วนะว่าผมจะเริ่มปรับหลายๆสิ่งให้มันเป็นแบบอะไรที่มันอาจจะแบบเป็นการแสดงการเล่นอะไรที่มันแบบทำให้กระทบต่อความรู้สึกของหลายคนนะผมจะปรับเขาลงมาบ้างนะให้มันมีความจริงขึ้นมากขึ้นนะครับผมซึ่งผมแคร์ความรู้สึกเพื่อนๆทุกคนนะเพราะจริงๆคนที่นี่สุดมันคือตัวผมนะแต่ผมก็มีความสุขมากครับ very very happy นะครับ
I want chicken.
You want chicken?
Yeah.
I want snake.
I want snake and chicken.
I want snake.
We together. You come.
I want eat snake.
You come my home.
I want eat snake.
My home address.
I want eat snake.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ Thank you everyone. You จริงๆ Today invite you and chicken invite.
อ่ะงั้นถามเลยด้วย ผมว่าต้องปรับความจริง หลายงานก็คงต้องปรับ
Your hand
ต้องยัดเยียดความเป็น
together chicken. Oh,
Hey,
chicken. Ah.
today
Today.
I take you hotel, you okay?
You come my hotel?
No, I will take you back hotel, you okay?
Eh?
Tonight อ่ะ
You take care of me?
Now I'm not funny.
Today we three chicken. Tonight three chicken, okay? Three chicken.
ค้างเหรอ
I want three chicken.
วันเนี้ย ฉันจะแดงจลัดจริงๆแล้วนะ
I want three chicken.
วันเนี้ยฉันจะเป็นคนอันตรายจริงๆ Hey,
Mm?
tonight
Yes.
เดี๋ยว
Yes, real.
I will อันตรายจริงๆ
Yes, because but now my bed and they wait me. Every day care me. I can bet you go oh, I want three chicken.
แม่งเอ้ย
Eh?
No.
I want three chicken. Oh. ขอบคุณค่ะ thank you. Oh, why every day hungry? I don't know. I don't know ทุกคนทุกคนมี Eh?
You chicken delivery? You order now? Don't listen. Charlie, every day don't listen my speak. Charlie,
อืม
Charlie, I want three chicken tonight. ขอบคุณค่ะ 냥. Charlie. Okay, I'm alone time.
No.
Why?
Hey.
Yeah.
จริงๆนะเนี่ย
<gasps> Really?
แม่งเฮ้ยมันงานเข้านะ
Really?
ให้เขาได้
จุ๊บจุ๊บ
PK หรือก็ปล่อยให้เขาไป
จุ๊บจุ๊บ
PK คือต้องบอกว่าหลายๆวันเนี่ยที่เพื่อนๆเนี่ยด่า
Really?
ที่เพื่อนๆด่าผมทุกวันทุกคืนนะครับว่าทำไมไม่มีเวลาไปโดดเดทต้องบอกว่าเขาอยาก PK นะครับหลังเลิกงานที่เพื่อนๆด่าฉันทุกวันว่าทำไมไม่หาเวลานู่นนี่เพื่อนๆก็เห็นอยู่ว่าเขาอยาก PK หลังเลิกงานนะครับเพื่อนๆไม่มีคุณไม่ควรด่าผมนะครับ
Yes, fried chicken. I want fried chicken. Charlie, I want fried chicken.
อ่ะ Hey,
Yeah.
tonight I take you hotel, you okay?
จริง
ไม่ไม่ไม่ not funny จริงๆ you okay?
จริงจริง I'm okay.
No, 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 gamin
I'm happy. I'm จริง
gamin
lucky.
gamin
Please. Yes.
จริงๆ serious จริงๆ โอเค
จริง
อืม tonight I
잠깐만, 잠깐만, 뺍는, ทุกคน
อ่ะ
ทุกคน
มันตลกละเดี๋ยวผมขอไอไป tell เบลก่อนว่าให้พี่เบลกลับบ้านเลย
잠깐만, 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 แป๊บนึง ทุกคน I need Madam Pin, Madam Pin under secret oil. I need Madam Pin secret oil tonight. ทุกคน จริงจริง <laughs> 네.
อ้าว โอเค 잠깐만 잠깐만 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนทำอย่างไรจริงๆจริงๆ me today tonight three chicken จริงๆ three chicken I want three chicken. Oh.